วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปง่ายๆแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า ขั้นตอนแรกนะคะ ถ่ายพื้นหลังไว้แบบนี้แป๊บหนึ่งก่อนค่ะ จากนั้นเดินเข้าไปแบบนี้นะ ได้คลิปแล้วเปิดแอป capcut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ จากนั้นจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึง เลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อน คลิปที่เราตรึงไว้จะเลื่อนลงมาอยู่ในบรรทัดที่ 2 ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเลื่อนเคอร์เซอร์หาจุดเริ่มต้นของคลิปค่ะ อยากให้คลิปของเราเริ่มต้นตรงไหนก็เลือกเอาเลยค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปตรึงหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันลบ BG เลือกการลบแบบกำหนดเองค่ะ เลือกแปลง กดค้างที่คลิปแล้วระบายสีตามคลิปได้เลยค่ะ หากระบายสีเลอะเทอะใช้ฟังก์ชันยางลบได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ กดค้างที่ท้ายคลิปที่เราตรึงเอาไว้ค่ะ จากนั้นลากไปไว้ที่ตำแหน่งที่เรากระโดดสูงที่สุดค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ